นะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงาน
สวยงามแล้วนะครับต้นดอกด้วยดอกคูณครับมาเยือนณจังหวัดขอนแก่นในงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน
ชนและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ทางวุฒิไกรสุวรรณวานิช เยือนจะปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีทั้ง 26 หน่วยงานอีกครั้งครับขอบพระคุณครับ งานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน
สายเรือสุพรรณหงส์ขบวนแห่สวยงามอลังการสรงน้ำพระพุทธพระลับพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดขอนแก่นฟรีคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังกว่า100ชีวิตร่วมบันทึกสถิติโลกกับคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่ยาวและมากที่สุดในโลก เทศบาลนครขอนแก่นร่วมกับจังหวัดขอนแก่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและหน่วยงานภาครัฐเอกชนในจังหวัดขอนแก่นกำหนดจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี 2562 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 เมษายน 2562 ณ บริเวณบึงแก่นนครและบริเวณถนนศรีจันทร์ 8 ถึง 11 เมษายน ร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีพันหงส์บริเวณเกาะวัฒนธรรมศาลหลักเมืองขอนแก่น 13 เมษายน ทำบุญตักบาตรรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ณ ลานน้ำพุบึงแก่นนคร พร้อมร่วมพิธีอัญเชิญพระพุทธพระลับพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดขอนแก่น ชมขบวนแห่สวยงามอลังการ ร่วมส่งน้ำพระพุทธพระลับพระพุทธอภัยมงคลสมังคี พระพุทธรูป 20 คุ้มวัดและร่วมพิธีเปิดถนนข้าวเหนียวประจำปี 2562 14 เมษายน วันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกัน และ 13-15 เมษายน ร่วมสนุกสนานกับศิลปินมากกว่า100ชีวิต 30 วง เวทีการแสดงมากกว่า 20 เวที บนถนนข้าวเหนียว และมาร่วมสร้างความสามัคคีกับกิจกรรมดีๆ บันทึกสถิติโลกกับคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่ยาวและมากที่สุดในโลก
ยอดเยี่ยมครับ สุดยอดมาก โดดเสร็จแล้วนั่งเลยครับ
จากความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่ายกว่า 16 ปีที่ผ่านมาทำให้สงกรานต์ขอนแก่นพัฒนาจากงานระดับจังหวัดจนกลายเป็นงานระดับประเทศเติบโตมาเรื่อยๆแต่ยังคงมีกลิ่นอายวิถีชีวิตคนอีสานนอกจากนั้นยังมีการเติมเต็มความกลมกล่อมด้วยวัฒนธรรมร่วมสมัยโดยเฉพาะถนนข้าวเหนียวที่ได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว 8-15 เมษายน 2562 ขอเชิญนักท่องเที่ยวมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมของชาวอีสานที่จะมอบความสนุกสนาน มิตรไมตรี รอยยิ้ม และความมีน้ำใจของคนขอนแก่นตามแบบฉบับโอเคขอนแก่น ในงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคน และถนนข้าวเหนียว ประจำปี 2562 จัดโดย เทศบาลนครขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่น สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน บริษัทโมโนบรอดแคสต์จำกัด สนับส